Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท DC Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ในช่วงชีวิตก้าวหน้า ธุรกิจก้าวไกล ขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทนนะครับ และล่าสุดก็ขอแสดงความยินดีกับบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนด้วยนะครับ โดยคุณเกริกไกรจีรแพทย์ ประธานกรรมการสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัท และประธานคณะกรรมการโครงสร้างประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการแห่งปี มอบรางวัลประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการแห่งปีดีเด่น และรางวัลเกียรติคุณพิเศษสำหรับคณะกรรมการบริษัทที่มีผลงานดีต่อเนื่อง ให้แก่คุณพิชัยชุนหวชิระ ประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี และรักษาคุณภาพในการปฏิบัติงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ในงานมอบประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการแห่งปี ประจำปี 2558 ณ โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมกับทางบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับงานมหกรรมการลงทุนแห่งปีย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ ถ้ายังไม่ได้ไปไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ งานมีจนถึงวันพรุ่งนี้ 22 พฤศจิกายนนะครับ งาน Set in the City กรุงเทพมหานคร 2015 นะครับ มหกรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปีเซ็ตเปิดเทรนด์ชีวิตพิชิตเทรนด์การลงทุน หุ้นกองทุนรวม อนุพันธ์ ประกันภัย ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึง 22 พฤศจิกายนนี้ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับ ไปเยี่ยมชมกันให้ได้บรรดาผู้ลงทุน ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับคุณผู้ฟังครับส่วนทางเลือกในการลงทุน ช่วงนี้บลจ.กรุงศรีเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ต่างประเทศ AI 3M15 เสนอขายครั้งเดียวจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศประมาณการผลตอบแทนของกองนี้จะอยู่ที่ 2% ต่อปีลงทุนขั้นต่ำ 510,000 บาทเสนอขายจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับนอกจากนั้นครับบลจ.กรุงศรียังเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรีเจแปนเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับเสนอขายตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปจนกระทั่งถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพลงทุนในหน่วยลงทุนกองทุนผสมต่างประเทศเสนอขายในช่วง IPO และซื้อขายภายหลัง IPO ได้ทุกวันทำการตามที่กำหนดไว้มีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลนะครับนี่คือกองทุนเปิดกรุงศรีเจแปนเพื่อการเลี้ยงชีพเสนอขายจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้สนใจขอรับหนังสือชี้ชวนหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงศรี 02 657 5757 02 657 5757 หรือที่เว็บไซต์ www.krungsriassets.com เชิญได้เลยนะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับวันพรุ่งนี้ครับเป็นตอนที่2ตอนจบที่ผมนั่งคุยอยู่กับคุณกิ๊กคุณเกศศิริน ณภัชยนันท์กรรมการผู้จัดการและผู้จัดการทั่วไปของบริษัทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำกัดนะครับไปดูครับแนวคิดในการทำธุรกิจจากอสังหาริมทรัพย์ไปสู่ธุรกิจสวนสนุกได้อย่างไรอะไรคือปัญหาที่ผู้ประกอบการ SME ต้องเจอติดตามให้ได้ครับในตอนที่2ตอนจบของรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองในตอนเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทพรุ่งนี้ครับ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมดาวเทียม C band จานดำ PSI ช่อง 190 เชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับในช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลไปดูกรณีศึกษาของบริษัท SCI Electric จำกัดมหาชนหลังจากเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วราคายังคงปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นดาวค้างฟ้าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆนะครับผมเชิญท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCI Electric จำกัดมหาชนคุณเกรียงไกรเพียรวิทยาสกุลให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณเกรียงไกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะกลับมาคุยกับเราอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผมยินดีครับ
เหนื่อยไหมหลังจากเข้าตลาดเห็นลุยงานเต็มที่และราคาหุ้นก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับคุณเกรียงไกร
ใช่ครับผมเราก็ทำงานเต็มที่ครับ
นะครับ
พยายามหารายได้กับกำไรให้เข้าบริษัทเยอะที่สุดครับผม
ตื่นมาคิดแต่อย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
มืออาชีพอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
เอาละผมขอเริ่มประเด็นความเกี่ยวโยงจากการประมูล 4G
ครับ
1,800 เมกะเฮิรตซ์และ
ครับ
4G 900 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนหน้านะครับ
ครับผม
ช่วยโยงให้เห็นหน่อยว่าทาง SCI Electric จำกัดมหาชนเนี่ยจะได้รับอานิสงส์อะไรบ้างจากการประมูล 4G ในรอบนี้ครับ
ครับผมก็อย่างที่ทราบนะครับทาง SCI เราทำธุรกิจแบ่งออกเป็น4ประเภทหลักๆนะครับ
ครับ
หนึ่งก็จะเป็นผลิตตู้สวิตช์บอร์ดแล้วก็รางเดินสายไฟนะครับสองก็จะเป็นผู้ผลิตตัวเสาส่งแรงสูงแล้วก็เสาโทรคมนาคมนะครับรวมถึงชุบสังกะสีนะครับ
ครับ
ธุรกิจที่3เราก็ทำในเรื่องของรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ระบบไฟฟ้าจำหน่ายที่ประเทศลาวนะครับตอนนี้แล้วก็ธุรกิจที่4ก็เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ประเทศลาวเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของ 4G ที่ประมูลผ่านมาครับอย่างที่ทราบก็คือคนที่ได้ license รอบแรกก็คือทาง AIS กับตัว
True
True ถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยในส่วนของแผนการขยายหลังจากที่โอเปอเรเตอร์ทั้งสองรายได้ license ไปแล้วเนี่ยครับ ก็คิดว่า AIS น่าจะมีการขยายการลงทุนในเรื่องของ cell site จำนวนประมาณ 10,000 cell site นะครับ
โอ้โหคาดว่า AIS จะขยายอีกประมาณ10,000 cell site นะ
10,000 cell site ใช่ครับ
ถือว่าเยอะไหมครับ
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของแต่ละปีที่เราผลิตเสาขายเนี่ยเราก็ได้ประมาณ1,000 กว่าต้น
โอ้โห
ต่อปีนะครับ
ครับแต่นี้
ครับ
AIS เตรียมจะขยายกว่า10,000 cell site เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากประมูล 4G 1,800 เมกะเฮิรตซ์ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ True เนี่ยคิดว่าคงไม่ต้องขยายเยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับ
True คิดว่าคงไม่เยอะเพราะเนื่องจาก3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการขยายในส่วนของ True Jeep ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
เขามีเริ่มขยายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังรอประมาณการจาก True อยู่ว่าจะออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับ True อาจจะขยายไม่เยอะแต่ที่เยอะแน่ๆน่าจะเป็น
ครับ
AIS นะครับ
AIS ใช่ครับ
ที่มีข่าวออกมาแล้วว่าน่าจะขยายประมาณสัก10,000 cell site และถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้รับเหมาที่รับงาน
ใช่ครับ
AIS ก็อาจจะมาสั่ง
ใช่ครับ
ตัวเสาโทรคมนาคมจาก SCI ก็ได้เพราะว่าเป็นลูกค้าเดิมเป็นพันธมิตรกันอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะโยงมาถึงนะครับ
ครับผม
นะเอาละก่อนที่จะไปคุยต่อนะครับขอย้อนไปดูผลการดำเนินงานไตรมาส
ครับ
3 และ 9 เดือนแรกของปีนี้ของ SCI Electric จำกัดมหาชนซะหน่อยก่อนได้ไหมครับคุณเกรียงไกร
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับ9 เดือน
ก็ในส่วนของยอดขายใน Q3 เนี่ยครับ
ครับ
ตัวยอดขาย3เดือนเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด395ล้านบาทนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัว gross profit เนี่ยก็อยู่ที่ 86.7 นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว net profit จะอยู่ประมาณ46หรือ47ล้านบาทนะครับ
ครับ
แต่ตัว3 9เดือนสะสมนะครับก็จะอยู่ที่รายได้ 1,600 ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของตัว gross ก็เป็น324ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ net profit ก็อยู่ประมาณ190ล้านบาทครับ
ครับนี่คือตัวเลขผลการดำเนินงานทั้งไตรมาส 3 แล้วก็ 9 เดือนแรกของปีนี้ปี 58 นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
SCI Electric จำกัดมหาชนในงวด 9 เดือนแรกของปีนี้มีรายได้จากการขายและบริการจำนวนประมาณ
ครับ
1,600 กว่าล้านถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
มีกำไรสุทธิ 9 เดือนเนี่ย
ครับ
189 ล้านเกือบ190 ล้านบาทนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าดูเฉพาะไตรมาส 3 อย่างเดียวนะ
ครับ
ก็จะมีรายได้จากการขายและบริการจำนวน395 ล้านเอากลมๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีกำไรเฉพาะไตรมาส 3เนี่ยประมาณสัก46หรือเกือบ
47
47 ล้านบาทนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเทียบ9เดือนแรกของปีนี้กับ9เดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ยตกลงเปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างคุณเกรียงไกร
ครับผม ก็อย่างที่เคยแจ้งไปรอบหนึ่งนะครับในส่วนของงานผลิตที่อยู่ในไทยที่เราผลิตตู้ผลิตเสานะครับ
ครับ
ตัวนี้รายได้ก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงนะครับ
ครับ
แต่ที่ปรับตัวลดลงเป็นนัยยะสำคัญบ้างก็คือในส่วนของงานรับเหมาที่ประเทศลาวนะครับ
อืมอืม
ก็คืองานปรับปรุงระบบไฟฟ้าจำหน่ายเฟสที่1นะครับ
อืม
เนื่องจากตัวโครงการเฟสที่1เนี่ยอยู่ในช่วงของท้ายโครงการแล้วนะครับ
ออกงานใกล้จะเสร็จ
งานก็จะเสร็จครับ
เฟสที่1
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการรับรู้รายได้ของปีนี้เนี่ยก็จะค่อยๆลดลงตั้งแต่ต้นปีมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
Q3 เองเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือในเรื่องของรับรายได้ของตัวรับเหมาที่เนี่ยจะปรับตัวลดลงก็จะทำให้ตัวกำไรกับตัวรายได้เนี่ยปรับตัวลดลงจากปีที่แล้วนะครับ
แล้วแนวโน้มไตรมาส 4นะครับของปีนี้แนวโน้มรายได้และกำไรของ
ครับ ครับ
SCI จะเป็นยังไงครับในช่วงโค้งสุดท้าย
ก็ในส่วนของงานผลิตทั้งตู้ทั้งเสาเนี่ยไตรมาส 4เราประมาณการไว้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนของรับเหมาก็คงต่ำกว่าปีที่แล้วเหมือนไตรมาส 3แต่ว่าในส่วนของรับเหมาที่ลาวเนี่ยเรากำลังรอเซ็นสัญญาเฟส 2อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเฟส
ครับ
2เนี่ยเราสามารถเซ็นให้ได้ภายใน Q4 ปีนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้จะเริ่มรับรู้ถ้าทันเนี่ยอาจจะได้ธันวานิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นตัวปีหน้าเนี่ยรับเหมาตัวที่ลาวเฟส 2เนี่ยน่าจะเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มไตรมาส 4 จะสู้ไตรมาส 3 ได้ไหมครับ
ก็น่าจะดีกว่าไตรมาส 3ครับ
น่าจะดีกว่าไตรมาส 3 นะครับเดี๋ยวตามดูนะครับงั้นเดี๋ยวผมไล่ทีละเรื่องนะครับว่ากันทีละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
step กันแล้วกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ณวันนี้เนี่ย SCI Electric จำกัดมหาชนมี backlog อยู่ในมือสักเท่าไหร่ครับคุณเกรียงไกร
ครับตอนนี้เรามีงานตัวเสาส่งแรงสูงนะครับที่เป็น งานขายให้กับกฟผ.ของไทยเนี่ยครับเราเพิ่งเซ็นสัญญาไปประมาณเดือนกันยาตุลานะครับ
ครับ
เรามี backlog อยู่ประมาณ500กว่าล้านบาทนะครับ ก็คือเป็นงานระยะเวลาผลิตประมาณ1ปีครับแล้วก็ในส่วนของเสา
ครับ
telecom เสาสื่อสารเนี่ยครับ
ครับ
ก็ตอนนี้มี backlog อยู่ในมือเนี่ยประมาณ100กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ
รวมถึงในส่วนของตู้กับ cable tray เนี่ยก็อีกประมาณ100กว่าล้านบาทครับ
รวมๆกันแล้วมี backlog อยู่ในมือสักประมาณร่วมๆ700กว่าล้านนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือ backlog ที่มีอยู่ในมือ SCI นะครับ
ใช่ครับแล้วก็คิดว่าจะคาดการจะเซ็นสัญญาอีก1ตัวของกฟผ.นะครับ
ครับ
ก็อีกประมาณ500กว่าล้านบาทครับ
โอ้โหถ้าได้เนี่ยก็รวมๆแล้ว backlog นี่ก็เป็นพันล้านนะครับ
ประมาณพัน ใช่ครับใช่ครับ
พูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่ากฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นลูกค้าของ SCI รายหลักๆในประเทศเลยใช่ไหมครับคุณเกรียงไกร
ใช่ครับผม
อันนี้คือลูกค้ารายใหญ่เลยก็คือกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
พูดถึงงานในประเทศก่อนนะ
ครับ
ในประเทศเนี่ยนะครับเตรียมจะเข้าประมูลงานโครงการไหน เตรียมจะเข้าประมูลงานอะไรอีกบ้างครับเอาใกล้ๆเนี่ยครับคุณเกรียงไกร
ในประเทศตอนนี้เรามีการเสนอราคาในตัวของเสาโครงการคือผลิตในไทยแต่ว่าโครงการอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ
อ๋อ
ส่งออกไปที่อินโดนีเซียนะครับ
ครับ
ก็อีกประมาณร่วมๆ1,000 ล้านบาท
อันนี้เป็นงานประมูลเอกชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วของภาครัฐล่ะครับ
ของภาครัฐตอนนี้เรารอในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินกับบนดินนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของการเอาสายส่งระบบ 22 kV เนี่ยลงไป underground นะครับ
ครับ
ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ตอนนี้เรารอดูเรื่องการออกประมูลของภาครัฐอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
แหมคุยถึงตรงนี้แล้วต้องให้คุณเกรียงไกรเล่าให้ฟังซะหน่อยแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าบนดินหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย
ครับ ครับ
ทาง SCI เข้าไปมีส่วนในการ support ตรงไหนยังไงบ้างถือโอกาสขอความรู้ซะเลยครับ
ครับ ครับผมก็ยังส่วนของรถไฟฟ้าสายที่ผ่านมาที่สร้างเสร็จไปแล้วนะครับ
ครับ
ทาง SCI ก็มีโอกาสเข้าไปในส่วนของการขายตู้สวิตช์บอร์ดนะครับ
ตู้สวิตช์บอร์ดเหรอครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็รางเดินสายไฟนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการรัฐที่เป็นงานลงทุนเรื่องระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเนี่ยก็จะเป็นการขายตู้กับการขายรางเดินสายไฟครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าบนดินหรือใต้ดินยังไงก็ต้องใช้สวิตช์บอร์ดและรางสายไฟเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วคู่แข่งเราเยอะไหม
คู่แข่งตอนนี้ก็มีอยู่ 3-4 รายนะครับที่ลักษณะคล้ายๆของ SCI ที่ทำตู้เหมือนกันครับ
เอาละนะครับนี่เป็นงานในประเทศนะครับ
ครับ
เอาละผมขยับไปดูโครงการของ SCI Electric จำกัดมหาชนในประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
ขอเริ่มต้นที่ลาวก่อนหน้านี้ทำอะไรและอะไรที่อยู่ในช่วงปลายเฟส1ส่วนเฟส2เนี่ยจะทำที่ไหนจะทำอะไรต่อครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับ ครับอย่างที่ทราบทาง SCI ตอนนี้เรากำลังรับเหมาปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้า4ตัวเมืองที่ประเทศลาวนะครับ
มีเมืองไหนบ้างครับ
ก็เวียงจันทร์ปากเซท่าแขกแล้วก็สวรรณเขตนะครับ เฟสที่1เนี่ยมูลค่าโครงการประมาณ 3,000 ล้านนะครับ
ครับ
ส่วนเฟสที่2เนี่ยเราคาดว่าจะเซ็นสัญญาให้ได้ภายในปีนี้นะครับ ก็มูลค่าโครงการประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท
ที่จะได้งานเฟส2เนี่ยเรามีความมั่นใจแค่ไหนครับเนี่ย
ก็ค่อนข้างมั่นใจเนื่องจากเฟสที่1เนี่ยเราดำเนินการมาเกือบจะจบโครงการแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเฟสที่2เนี่ยมีความจำเป็นต่อระบบไฟฟ้าจำหน่ายในประเทศลาวเนื่องจากถ้าเกิดเฟสที่2ไม่ดำเนินการต่อเนี่ยจะทำให้ระบบสามารถใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางยังไงภาครัฐของรัฐบาลลาวเนี่ยก็ต้องลงทุนในเรื่องของเฟสที่2ต่อ
เป็นไฟบังคับทำเฟส1แล้วเนี่ยก็จำเป็นต้องทำเฟสที่2ต่อด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใน 4เมืองเดิมที่สปป.ลาวนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เฟสแรกมูลค่าโครงการ 3,000 กว่าล้านเฟส 2ที่กำลังจะเซ็นและคาดว่าจะเซ็นภายในปีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อีกประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้โอกาสสดใสใช่ไหมครับ
สดใสครับ
นะครับนี่ที่ลาวนะครับ
ครับผม
ขยับไปที่เมียนมาจะไปทำอะไรอีกบ้างครับ
ก็ตอนนี้พม่าที่เรา วางแผนไว้คือจะไปทำโรงงานผลิตเสาโครงเหล็กก็คือเสาส่งแรงสูงกับเสาสื่อสารนะครับรวมถึงชุบสังกะสีที่พม่านะครับ
ทำไมถึงจะไปทำที่พม่าล่ะครับ
เนื่องจากเรามองเห็นตลาดในพม่าเนี่ยในเรื่องของเสาสื่อสารเองเนี่ยก็มีการเปิด license เหมือนประเทศไทยเนี่ยครับก็คือมี license 2ใบที่ออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของเสาส่งแรงสูงเนี่ยเนื่องจากพม่าเปิดประเทศแล้วก็มีการลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยในส่วนของการไปทำโรงงานหรือว่าแม้กระทั่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมในพม่านะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในพวกส่วนของโรงงานกับนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยยังไงก็ต้องมีการใช้ไฟฟ้าเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
หลังจากเร่งพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องพัฒนาระบบสายส่งแรงสูงเนื่องจากต้องเอาไฟจากผลิตไฟฟ้าเนี่ยจำหน่ายออกไปยังจุดต่างๆของประเทศทั่วประเทศนะครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรม2อุตสาหกรรมหลักๆที่พม่าเนี่ยกำลังมีความต้องการสูงรองรับกับการเปิดประเทศและการขยายตัวอย่างมากๆเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เรามองอีก 5-10 ปีต่อเนื่องเลยครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปตั้งโรงงานผลิตโครงเหล็กสำหรับสายไฟหรือว่าโครงสำหรับเสาโทรคมนาคมที่เมียนมาเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้จะโอเคมากกว่าทั้งความสะดวกในการส่งมอบแล้วก็ต้นทุนการผลิตมากกว่าจะผลิตในประเทศใช่ไหมครับคุณเกรียงไกร
ใช่ครับเนื่องจากวัตถุดิบของประเทศไทยเองเราเนี่ยราคาเหล็กมีราคาค่อนข้างจะสูงเมื่อเทียบกับต่างประเทศอย่างเช่นจีนเป็นต้นนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราไปตั้งโรงงานที่พม่าเนี่ย เราสามารถสั่งวัตถุดิบก็คือเหล็กเนี่ยจากประเทศจีนหรือว่าประเทศอื่นๆเข้ามาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบเองเนี่ยก็เลยจะเทียบเท่ากับต่างประเทศเพราะฉะนั้นการแข่งขันในเรื่องของราคาเนี่ยเราสามารถแข่งขันได้เต็มที่
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับเนี่ยโครงการที่เมียนมา
ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องจองที่ดินที่นิคมตีลาวาอยู่
ครับ
แล้วก็ settle บริษัทอยู่นะครับก็คาดว่าจะ settle กับจองที่ดินเนี่ยให้จบภายในไตรมาส 4 ปีนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าเร็วมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าที่ดินที่แบ่งจัดสรรเนี่ยก็ถูกจับจองเกือบ 80% ไปแล้ว
ยิ่งช้าก็ยิ่งแพงและจะหาที่ไม่ได้ด้วย
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราไม่ลงณ
ครับ
วันนี้ day one เราไม่สามารถหาที่ที่ไปตั้งโรงงานที่นั่นได้
ดีครับดีครับเอาละครับนี่คือทั้งโครงการในประเทศโครงการในประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวแล้วก็เมียนมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
อนาคตของ SCI Electric จำกัดมหาชนอีก5ปีข้างหน้าภาพของบริษัทแห่งนี้จะเป็นยังไงครับ
ครับ เราก็จะคงในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับว่าเราจะมีงานรายได้จากที่ไทยกับที่ต่างประเทศเนี่ยเราจะกลับสัดส่วนรายได้ให้จะอยู่ประมาณ 50-50%
อย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งครับจากเดิมเนี่ยเรามีรายได้จากไทยอยู่ประมาณ 65% กับต่างประเทศ 35%
ครับ
นะครับ
นะ
แล้วก็ในส่วนของการลงทุนในเรื่องของตัวโรงไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งการลงทุนทำโรงงานที่พม่าเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอนาคตของทาง SCI ที่ว่าจะรับรู้รายได้เข้ามาอีกประมาณ 5-10 ปีข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ โอ้ฝากอนาคตไว้ที่เมียนมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าลาวเนี่ยเราไปปักฐานไว้อยู่แล้วนะครับ
คุณเกรียงไกรนะ ครับ
ก็จะเป็นการรับเหมารับรู้รายได้อย่างที่แจ้งไปเฟส 2นะครับ
ลาวค่อนข้าง smooth แต่ว่าพม่าเนี่ยเป็นความประชนภัยที่ท้าทายถ้าทำสำเร็จเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญในการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ SCI เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
มีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนมีอะไรจะฝากไปยังผู้ถือหุ้นเชิญครับ
ครับก็อยากให้ เชื่อมั่นในตัวหุ้นของ SCI นะครับเนื่องจาก SCI เนี่ยเรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้วก็บริษัทเราอยู่มา 50 ปีแล้วในส่วนของไทยเองเนี่ยเราก็มีการรับรู้รายได้อย่างต่อเนื่องเพราะอานิสงส์จากงานจากภาครัฐแล้วก็ในส่วนของการลงทุนต่างๆนะครับ
ครับ
ในส่วนของต่างประเทศเองเนี่ยเราก็มีแผนชัดเจนว่างานที่เราจะได้รับจากที่ลาวหรือแม้กระทั่งการลงทุนใหม่ที่พม่าเนี่ยก็จะทำให้ SCI เนี่ยเติบโตต่อไปนะครับไม่มีในส่วนของการที่เราจะไปหยุดการลงทุนนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ฝากบอกไปยังผู้ถือหุ้นว่าผู้บริหารยังมีไฟแรงแล้วก็เคยพูดเคยสัญญาอะไรไว้ยังไงเนี่ยยังคงเดินหน้าทำตามพันธกิจที่เคยประกาศเอาไว้นะครับ
ครับ เต็มที่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นักลงทุนฝากแซวบอกว่าพื้นฐานดีแต่เมื่อไหร่ราคาจะย่อมาให้ซื้อสักทีเนี่ยรอตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> นะ
ก็คงต้องปรับตัวขึ้นลงตามตลาดนะครับผมตลาด
แซวนะเอาละครับวันนี้โชคดีนะครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับผม ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณเกรียงไกรเพียรวิทยาสกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCI Electric จำกัดมหาชนมาคุยให้เราฟังถึงแนวโน้มทั้งในเรื่องของการขยายธุรกิจในประเทศต่างประเทศและผลประกอบการไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเพื่อจะดูให้เห็นถึงอนาคตผลประกอบการในไตรมาสหน้าและความก้าวหน้าการขยายตัวของบริษัทในปีหน้าด้วยกรณีศึกษาของ SCI Electric จำกัดมหาชนมีมาฝากกันในช่วงนี้แหละครับเอาละครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน